ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน พบกับมุกนะคะในช่อง Simplee Organic อีกแล้วค่ะ ช่องที่จะบอกเทคนิคเคล็ดลับดีๆนะคะ ที่จะทำให้คุณและคุณและคุณเนี่ยมีชีวิตที่ง่ายและก็ดีขึ้นค่ะ ซึ่งในวันนี้นะคะ เรามีแขกรับเชิญสุดหล่อโอปป้าน่ารักมาก ที่ถ้าเกิดใครที่อยู่ในวงการสายวายนะคะ จะต้องรู้จักเขาแน่นอนค่ะ เพราะว่าเขานะคะเป็นหนึ่งในหนุ่มแบบเป็นผู้บอที่มี follower มีคนติดตาม มีแบบแฟนคลับกรี๊ดให้เขา มีด้อมของเขาเองเลยในทวิตเตอร์นะคะ เราจะไปพบกับเขาแล้วก็จะไปล้วงเคล็ดลับเขาออกมาค่ะว่าเขามีเทคนิคในการดูแลตัวเองยังไงบ้างนะคะ
หนุ่มๆ คนไหนที่แบบอยากเปลี่ยนแปลงตัวเอง อยากมีแรงบันดาลใจในการแบบเฮ้ยฟิตขึ้นมา ต้องดูคลิปนี้นะคะ แล้วก็มีเทคนิคไหนที่แบบนำไปปรับใช้บ้างก็จำไปใช้กันนะคะ
เราจะไปแอบแบบฟังเรื่อง gossip ในแบบวงการซีรีส์วายด้วยว่ามีอะไรที่แบบน่าเมาบ้างนะคะ เดี๋ยวไปเจอเขาพร้อมกันค่ะ เดี๋ยวก่อนก่อนจะไปดูวิดีโอของบอสนะคะ อย่าลืมกด subscribe ให้ช่อง Simplee Organic ด้วยนะคะทุกคน เพราะว่าแอบไปดูหลังบ้านมาเพราะว่าอีก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยยังไม่กด subscribe ให้กันเลยนะ ทุกคนกดฟรีนะ อย่าลืมกดนะคะ โอเค ไปดูวิดีโอกันเลยค่ะ และตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับเขาแล้วค่ะ ต้อนรับคุณบอสค่ะ
สวัสดีครับบอสครับผม
คุณบอสเป็นใครแนะนำตัวหน่อยค่ะ
สวัสดีครับผมบอสนะครับอนุสรณ์นะครับปัจจุบันนะครับประกอบอาชีพผลิตซีรีส์วายนะฮะล่าสุดดี <laughs> ลิ้นพัน <laughs> ล่าสุดนะครับซีรีส์นับสิบจะจูบนะครับและซีรีส์ต่อไปก็คือผมกับผีในห้องนะครับฝากติดตามด้วย
อ่า อันนี้ขอบอกแฟนคลับไว้ก่อนว่า รู้จักบอสมาตั้งแต่มหนึ่งเนาะก็คือเป็นเพื่อนกันก็คือเดี๋ยวจะโดนถล่มอันนี้แบบนี้บอกไว้ก่อนนะคะ ก็คุณบอสก็คือทำซีรีส์มาเยอะเนาะเกี่ยวกับซีรีส์วาย
ไม่เยอะไม่เยอะประมาณเรื่องที่สามเอง
อ๋อเหรอแต่เหมือนปังทุกเรื่อง
ก็มันดังนิดนึง
เออก็มันดังเองอะเนาะ
เฮ้ย
แต่ว่านะตอนนี้คุณก็มีแฟนคลับเยอะใช่ไหมล่ะมีแบบ
อืม
มีด้อมม
อืม
ีเขาเรียกว่าอะไรอะ
เรียกว่าผู้ติดตามที่เราไปตกมาจากแบบพวกนักแสดงอ่ะก็คือเราอาศัยเขานั่นเอง
เออ อ่าใช่แล้วก็ทุกคนก็จะบอกว่าพี่บอสแบบหล่อใสสูงโปร่ง
อ่า
แต่สิ่งที่ดิฉันเคยเห็นคุณมาตั้งแต่อ้อนแต่ออด
อ่า
มันก็ไม่ได้เป็นเหมือนทุกวันนี้ใช่ไหมฉันอินเสิร์ตรูปได้ไหม
มันยังไง มันคือยังไงมันดีกว่านี้เหรอ <laughs> มันมันดีกว่านี้ใช่ไหม
มันก็จะมีทั้งช่วงที่แบบ อ้วนไปเลยหรือแบบเป็นผอมไปเลย
อ่า
อะไรอย่างนี้
อ่าใช่ใช่
มันจะมีขึ้นขึ้นลงลงคือคลิปนี้อยากจะให้บอสเนี่ยมาแชร์ว่าถ้าเกิดคนที่อยากจะเปลี่ยนแปลงตัวเองใช่ไหมจากตอนเด็กๆเป็นยังไงเราสามารถทำให้ตัวเองแบบดูดีขึ้นได้อ่า
เออ อ่าเออ เอาใช้คำว่าดีกว่าดีกว่าเดิม
ตั้งแต่ช่วงมหนึ่งขออินเสิร์ตรูปตรงนี้
ปึ้งขึ้นมาโอเค
อ่า แบบเปลี่ยนแปลงตัวเองยังไง
อืม คือจริงๆตอนมันไม่ได้คิดว่าแบบเฮ้ยกูอยากจะแบบดูดีหรือว่าอยากจะผอมในขนาดนั้นนะคือแบบไม่มีอะไรทำก็เลยไปสมัครเข้าชมรมแบบเล่นดนตรีตอนนั้นนะเล่นทรัมเป็ตอะไรอย่างเงี้ย
อืม อือหือ
แล้วคือที่โรงเรียนอ่ะ เขาให้วิ่งไงทุกวันอาจจะต้องแบบวิ่งรอบโรงเรียนวันละแบบสิบรอบยี่สิบรอบอะไรอย่างเงี้ยเท่ากับ
อืม อือหือ
ตอนนั้นน่ะเราก็ค่อยๆเริ่มแบบเริ่มผอมลงมามันเหนื่อยมากๆแล้วก็
อืม
พอเหนื่อยมากๆแล้วมันก็ไม่ได้ค่อยได้กินอ่ะ
หลังจากนั้นอ่ะเปลี่ยนจากการอ้วนมาเป็นเด็กผอม
อืม
ซึ่งก็
เออ
ไปเกิน limit เป็นผอมเกิน
ใช่ผอมเกิน
ขอ insert รูปตอนผอมเกินขึ้นมา
คือคลิปนี้คือเหี้ยหมดเลย <laughs> ไม่ได้ inspire ใครเลย
ไม่มันจะ inspire
อ๋อ
ใช่อ่ะแล้วตอนที่ผอม ตอนนั้น เอฟ วาย ไอ ว่าบอสเข้าโรงพยาบาลบ่อยมาก
อืม บ่อย
โรคนั้นโรคนี้
เป็นไส้ติ่งอะไรเงี้ยเออ
อ่าแล้วก็คือผอมดำไปเลยตอนนั้นแล้วค่อยๆแบบกลับมายังไง
ใช่ ตอนนั้นเหรอก็ค่อยๆรักษาตัวเองมาเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เหมือนอยู่บ้าน
อืม อืม
แจงพี่พี่เนี่ยก็ชอบแบบมีแบบผลิตภัณฑ์อะไรอย่างเงี้ยหามาแบบเออใช้ตรงนั้นดิอ่ะตรงนี้ล้างหน้าดี
พี่สาว อืม อ่ะมาดามฟินมา
เออ <laughs> basic เลยอ่ะของของทุกคนที่ควรจะต้องทำอ่ะก็คือการทาครีม
อืม อืม
คือผิวคนเรามันต้องมีตัวช่วยเว้ย
อืม
เออคือคือตอนแรกไม่เข้าใจว่าคิดว่าเอออาบน้ำแค่นี้มันก็แบบ
ก็พอแล้ว
ก็พอแล้วอะไรอย่างเงี้ยเออแต่แบบจริงๆมันไม่ได้เว้ยมันมันต้องทาครีม หรือบางอย่างเราต้องกินวิตามิน
อืม
ช่วยด้วยอย่างแบบพวกวิตามินซีอะไรอย่างเงี้ยคือแบบ
อือหือ
คือหลักๆเลยเรากินเพื่อช่วยป้องกันหวัดอืมเพราะตอนนั้นอ่ะเรา
อืมเป็นโรคบ่อย
ใช่ใช่เราป่วยบ่อยมากเออเราก็เลยกินวิตามินแล้วพอกินปุ๊บอะภูมิมันมันมันเริ่มดีมันไม่ค่อยป่วยแล้วอะ
อืม อืม
นอกจากมันช่วยให้ภูมิเยอะขึ้นอะมันช่วยให้ผิวดีขึ้นด้วย
จะมาถึงอีกจุดเปลี่ยนของคุณบอสอีกช่วงนึงคือตอนเข้ามหาลัย
เข้ามหาลัยเออ
ก็คือคุณมีตำแหน่งเป็นอะไรคะ
เป็นเดือนคณะ
เป็นเดือนคณะ
มาว่าตอนนั้นทำไมถึงได้เป็น เพราะว่าเหมือนเขาไม่ค่อยอยากเลือกคนหน้าตาดีเท่าไหร่อ่ะ
ทำไม ทำไม
<laughs> โจทย์ของปีนั้นก็คืออยากได้คนสูง
เออ อืม
ซึ่งก็คือเข้าเกณฑ์ในในช่วงนั้นอะไรอย่างเงี้ยอืม
อืม รู้ไหมว่าการสูงอ่ะมันมาจากไหน
คิดว่ากรรมพันธุ์นิดนึงนะจริงๆพ่อก็สูงเหมือนกันคือเหมือนตอนช่วงที่เรากำลังจะเอ่อเจริญวัยอ่ะ
อ่า อืม
<laughs> มันใช้ชีวิตอย่างถูกต้องไงกับการที่แบบเอ้ยออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอแบบมีการยืดตัวมีการอะไรอย่างเงี้ยแล้วตอนนั้นอ่ะติดโอวัลตินติดนมโรงเรียนอะไรอย่างเงี้ย
อืม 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 อืม
ก็จะกินบ่อยกินแบบกินแทนน้ำเปล่ารู้สึกหิวน้ำก็จะไปเจาะนมมากินอะไรอย่างเงี้ยเออจากแบบร้อยหกสิบแม่งขึ้นมาเป็นร้อยแปดสิบแล้วอะในเวลาแบบไม่กี่ปีเองอะเออ
อืมก็ อืม อืมจำไว้นะคะทุกคนถ้าเกิดใครมีลูกมีหลานเนาะให้มันวิ่งไปก่อน
เออวิ่งกินนมอะไรอย่างเงี้ย
เนาะเออเออ ณตอนนี้ออกกำลังกายอาทิตย์ละกี่วัน
อาทิตย์หนึ่งอะอย่างอย่างต่ำอะจะไปสองวันเลยฟิตเนสถ้าเรามีเวลาว่างเราจะไป
อืม
cardio ต่ออย่างเช่นแบบไปว่ายน้ำ
ในวันเดียวกันเหรอ
ในวันเดียวกัน
ฟิตมาก
ใช่เราก็จะไปว่ายน้ำแบบประมาณยี่สิบรอบอะก็ชั่วโมงหนึ่ง
อ่า กี่นาที โหแสดงว่าคุณ
ประมาณไม่เกินไม่เกิน
ออกกำลังกายประมาณวันละสองชั่วโมงเลยเหรอ
ใช่ ๆ ถ้าแบบว่างมากก็จะไปอย่างเงี้ยแต่คือ
อ่าฮะอ่าฮะมันไม่ได้ออกแค่แบบลดน้ำหนักไหมตอนเนี้ยมันออกเพื่อให้เออเออเออการดูแลผิวล่ะณปัจจุบันวัยทำงานอย่างเงี้ยวัยจะแบบเข้าสู่ช่วงสามสิบดูแลผิวยังไงบ้าง
มันออกสุขภาพอะเออ กูใช้ครีมเยอะ
ครีมที่ขาดไม่ได้คือแบบช่วงไหน
โทนเนอร์เปล่าคือตอนที่ล้างหน้าเสร็จแล้วมันต้องใช้
อืม อืมอืมโทนเนอร์
เออ
ก็คือช่วยกระชับรูขุมขน
ใช่ ก็มี Clarins Double Serum
อืม อืม อืม
ที่ใช้บ่อยๆเออ
กระตุ้นผิว
ๆ แล้วก็มี
อะไรอย่างนี้อืม
Aesop
อือหืออือหือ
อืมอะไรพวกเนี้ย
Aesop ก็เป็นผลิตภัณฑ์ Organic ตัวหนึ่งใช่
ใช่ๆ ๆ ก็คือที่เลือก ๆ มาส่วนมากแม่งเป็น
อืม
เป็นของ Organic หมดเลยอะ เออ เพราะเราก็กลัวแบบเรา
อืม
เราอ่านเยอะเหมือนกัน
เราคนหนึ่งที่ใช้เหมือนกัน Aesop คือมันดีจากตอนแรกที่ใช้แล้วแบบเหมือนมันจะไม่ได้มีกลิ่นมีสีก็รู้สึกว่าแบบมันจะเห็นผลเหรอแต่พอใช้ไปแบบ
อืม อืม เออ
นานๆไอ้มันมันค่อยๆทำให้ผิวมันดีขึ้นจริงๆอันนี้แบบส่วนตัวก็ใช้เหมือนกันเหมือนโฆษณาเข้านะแต่ก็ไม่ได้เข้านะเออ
อืมๆไม่ได้ แต่พอใช้พอใช้อืม
อ่ะแล้วมีอะไรอีกที่แบบใช้มาส์กหน้าที่คุณบอกว่าใช้บ่อย
ตอนนี้ใช้ของ banobagi เพราะว่าลูกค้าส่งมาให้
ๆอ่า
ให้ใช้ <chuckles> แต่ไม่แต่ของเขาอะเป็นเป็นมาสก์คุณหมอไง
อ่าแต่มันก็ดีนะ
ที่เขาแบบมีหมอแบบวิจัยมา
อืมอืมอืม
อะไรอย่างเงี้ย เออ รู้สึกว่า เออ มันก็ work ดี อะไรอย่างเงี้ย
อืม รู้สึกว่าการทำงานในหนังอะเราจากที่เราดูข้างนอกมันต้องเลิกงานดึกเครียดนักแสดงดีลกับสปอนเซอร์ต่างๆเวลาเครียดอะมีวิธีคลายเครียดจากการทำงานยังไงบ้าง
เออ นอน คือแบบคนเราแม่งต้องนอนแค่ แปด ชั่วโมง ใช่เปล่า แต่นี่เราถ้าเครียดแล้วแบบไม่อยากทำอะไรเลยอะ
อืม
สามารถนอนได้เป็น สิบ สิบ กว่าชั่วโมงอะเออ
ก็คือนอนไปเลยแล้วเวลาทำงานในกองอันนี้ขอ gossip เคยด่าใครไหมในกอง
เคย ด่า
จริงเหรอ
แต่ว่าไม่ได้แบบด่าจริงจัง ก็แบบ
อืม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 
ถ้าเป็นอย่างงี้ไม่ ต้อง แล้วนะ อะไรอย่างเงี้ยแบบ
อ่าอ่าอ่า
มาทำงานไม่ได้ อะไรอย่างงี้ แบบดูแลตัวเอง ก็คือเหมือนแบบก็คุย ๆ อะ เออ เดี๋ยวถ้า
ต้องงานต้องใช้หน้าตา
ใช่ถ้าดูแลตัวเองได้ อะไรอย่างเงี้ย เราไม่ว่าหรอก ชีวิตส่วนตัวเนาะ
อืม
อืม
อืมคนที่กำลังจะแบบอยากลดน้ำหนักหรือเปลี่ยนแปลงตัวเองอยากให้มันสุขภาพดีขึ้นอ่ะให้กำลังใจอะไรคนแบบที่กำลังอยู่ในช่วงที่แบบสู้กับตัวเองอยู่
สู้เลยเหรอ?
เฮ้ยมันเหนื่อยนะบางทีลดน้ำหนักอ่ะมันแบบฉันต้องลดน้ำหนักแบบนี้ฉันต้องวิ่งแบบนี้มันบางทีมันท้อ
เออ อืม คือลองดูอะ แต่ ถ คน แต่เนี่ยเป็นคนที่ท้อง่ายเหมือนกัน แต่เหมือนด้วยรอบข้างเนี่ยมีเพื่อนแบบเพื่อนชอบแบบสบประมาทอะ
อืมอืม อืมอืม
เราก็จะรู้ข่าวว่า ได้ เดี๋ยวเออ
อืมนี่อ่ะ
เดี๋ยวกู
จะลดน้ำหนักให้ดู
พยายาม เออ กูจะลดน้ำหนัก เออ เดี๋ยวกูจะทาครีม กูจะแบบ อ่า มึงคอยดู อะไรอย่างเงี้ย แล้ว แล้วก็ทำไปแบบเป็นเดือน ๆ อะ แล้วพอมันเปลี่ยน อย่างเงี้ย อย่างเราไม่ค่อยได้กลับ
อืม
บ้าน เราไปเจอแบบญาติพี่น้อง
อืม
อะไรอย่างเงี้ย แบบ เฮ้ย ไปทำอะไรมา อะไรอย่างเงี้ยเออ
อืม
แบบไปทำกับพวกนักแสดงมาเหรอ หมอไหน
อืม
ก็บอก เออ ก็มีหมอด้วย แล้วก็
อืม
เออ ดูแลตัวเองด้วย <laughs>
มันก็ต้องควบคู่กันไปใช่ไหม
เออ มันก็ เออ มันก็มีหมอด้วย
อืม อย่างที่บอกว่าช่อง SimpleeOrganic อ่ะไม่ใช่ช่องที่เป็นแบบ Organic ล้วนๆแต่ว่าแบบอยากจะบอกว่าอันไหนที่เสริมด้วยธรรมชาติได้มันก็จะดีขึ้นซึ่งอย่างเนี้ยก็คือการทำกับหมอควบคู่ไปกับการดูแลตัวเอง
เออ ใช่ อืม ตัวเองด้วย
จากเด็กในวันนั้นสู่ผู้ใหญ่ในวันนี้ เออ มันก็มีการเปลี่ยนแปลง ไม่ใช่แบบปุบปับมันจะแบบ
ใช
เอาดีขึ้นไปเลยมันก็ต้องมีการอดทน
่
แล้วก็ค่อยๆใช้ตัวช่วยที่มันเหมาะกับแต่ละคน ถ้าเกิดใครอยากอ่านข้อมูลตัวช่วยดีๆนะคะ ก็เข้าไปที่เว็บ SimpleeOrganic นะคะ
ฝากด้วยนะครับ
ฝาก ไอ จี ติดตามได้ที่
บอสเซอร์หนึ่งสามครับ หรือว่า Twitter นะครับ
อ่า
บอสเซอร์ underscore นั่นเองนะครับผมสามารถจ้างงานได้นะครับ
อืม
เป็นบริษัทที่ทำคอนเทนต์ ไม่ว่าจะมี YouTube หรือว่าจะเป็นซีรีส์หรือเป็นโฆษณาอย่างเงี้ยก็ติดต่อมาได้เลย
เออ ทีมงานคุณภาพจริงๆ Deehuphouse
ใช่ครับผม
อืม โอเค วันนี้ก็ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
เคยมีนักแสดงแฮงค์มาไหมแบบ มันต้องมีอะเพราะนักแสดงมันวัยรุ่นน่ะ
มี <laughs>
อันต้องแบบ hangover มาแล้วอีกวันแบบหน้าแบบ หน้าที่มันโดนแอลกอฮอล์ดูดดูดน้ำไปหมดแล้วตัวมันจะแบบแห้งๆ
เออ
อะไรอย่างเงี้ย
ใช่นี่คือนี่แหละมาร์กหน้าช่วยได้
ก็คือให้ไปนั่งมาร์กหน้า
ให้หน้ามาร์กหน้าก่อนแล้วแต่งหน้า
เหรอ แล้วเขาก็แบบมีสติมาถ่ายต่อใช่ไหม
เออ เขาก็จะมีสติ เขาต้องควบคุมสติตัวเองให้ได้ ไม่งั้นเขาจะโดนด่า <laughs>
อ่ะอ่ะอ่ะ <chuckles>